เสียง
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้ น้องแก้มแต่งตัวอะไรจะไปไหนนั่นน่ะ
ไปลอยกระทงค่ะ
ไปลอยกระทงอะไรใส่สายเดียวไว้นี่
สวัสดีครับน้องต้นกล้าครับ
เออต้นกาก็มามันมาดูไหนมีกระทงวันนี้กระทงแบบไหนกันเนาะเนี่ยมาดูดูมาโชว์ดูนี่ใครสวยกับใครนี่
ของนานาย ในของนานาย
นี่ดิ
โอ้อ่ากระทงดอกเคกับขนมปัง
นี่
อันนี้ของน้องต้นกาจ้ะนี่โอ้นี่
น้องนายถอดทำไม
อันนี้ทำใหม่เดี๋ยวจะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเอาไปลอยก็โรงเรียนแล้วก็เลยมานั่งทำใหม่กันจ้ะทำเสร็จแล้วจ้ะกำลังเตรียมตัวออกไปเลยน่าจะไปลอยอยู่กับวัดนั่นเลยนะจ๊ะนี่เออน้องแก้มก็ทำกระทงดอกแคนี่นะ
เอ็งไม่เอาถุงใส่ นะเอ็งไม่เอาถุงใส่
แม่ทำ
ถือไปก็ได้แล้ววะนี่
เดินไปน่ะ
ไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางใครจะเป็นคนขับรถนี่
ป้าโช
เช่า
ให้เจกล้าก็ได้อุ้ยทำไมหนูจับแค่ทีเดียวก็ถูกสั่ง
ไหน
ให้เอารถยนต์ป่าไปนี่
เอารถเก๋งไปดีกว่า
เออตาคิดว่าจะจะนั่งรถพ่วง
มันฮ้อนไม่โซ่ดูสิ
เอารถพ่วงไปก็ได้แล้ววะ
มันตุ่มใหญ่เลย
เขาไปลอยกระทงก่อน
ไปเช็ด
โอ้พระจันทร์เต็มดวงเลยเลยจ้ะนะนี่จ้ะมองเห็นพระจันทร์เต็มดวงเลยวันนี้
รถไฟเดี๋ยวนะเอาไปลอยกระทง
แม่ก็ขับรถไปเหลือแต่ว่าหนุ่มๆวัยรุ่นก็เขาจะไปลอยก็อื่นกันนะจ๊ะ
เอาไปหาสาวๆลอย
แต่พี่ แต่พี่โยน้องเนนน้องแก้มก็ไปลอยกระวัดเอานะจ๊ะนี่
จันสวยมากเลย
โอ้น้องแก้มบอกว่าจันทร์สวยมากเลยนะจ๊ะนะเป็นถนนในหมู่บ้านยามค่ำคืนนะจ๊ะนี่อ่าโยก็ถือโอกาสพาดูบรรยากาศยามค่ำคืนในหมู่บ้านของพี่โยได้นะจ๊ะลองดูพระจันทร์ไปด้วยนะจ๊ะ
ไป
<laughs> นะ จ้ะญาติพี่น้องในหมู่บ้านก็เรียก หาไทยกันนะจ๊ะ
หนาวแล้ว
ใส่ตั้งใส่
โอ้ ก็รู้ว่าจะหนาวยังใส่อะไร
แต่ไงหนูก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาพอดี เดี๋ยวกระทงมันจะมีอะไร
โอ้เสียงมี ร้องเพลงร้องอะไรรอแล้วจ้ะเนี่ย
เสียงยายชินลอง
ในวัดในอะไรแล้วจ้ะเนี่ย อ่าถึงวัดแล้วจ้านี่
ไฟแข็งมาก
อีกหนึ่งรอบหนึ่งร้อยบาทแต่นะครับก็จัดให้ยาเลยนะครับจังหวะอะไรก็ขอมานะครับเดี๋ยวนักร้องเราวันนี้ร้องสดๆนะครับ
อันนี้ ญาติพี่น้องก็มากันเต็มจ้ะนี่ ก็มี ชาวบ้านมาร้องเพลงมาเล่นวงดนตรีกันได้นะจ๊ะ
โอ้ยายแปลกอีกหนึ่งร้อยบาทโอ้ลืมยายแปลกนะครับก็ขอโมทนาบุญทุกท่านนะครับเอ้า
โอ้อย่าแปลกแกมาไม่ได้แล้วแก
เจ้าหน้าที่
แต่ว่า
ไปเห็น
อุตส่าห์
เดี๋ยว
แล้วเยอะ
เหมามาเนาะ
พี่โยกับน้องแนนน้องแก้มก็จะไปลอยก่อนนะจ๊ะ
เออเมื่อวานนี่แกถูกหวยลาวอ่ะ
เอาไปเห็นแล้วจะเก็บเงินหน่อย นะครับก็
ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่เห็นความสำคัญของทางวัดเราก็ได้เหมาลำวงกันไป เนาะ เอาจะว่ามาย่องอีกเลย
เอากุญแจรถมาหนูวิ่งแบบ
เออเอามาย่องเดี๋ยวไอ้ที่กินลงครับรอบเหมาต่อแล้วนะตรงนี้เราขอบคุณนะครับสำหรับรอบเหมานะครับอย่างละเอียดเลยนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้อาจจะสว่างนะครับเพราะลอยกระทง
อันนี้ญาติพี่น้องก็เล่นวงดนตรีกันนะจ๊ะนี่
ทุกวันตาน้องเคยที่มานั่งตับตา ยืนนานไม่ได้ครับปวดขาเดี๋ยวนั่งก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวพี่โยกับน้องแนนน้องแก้มจะไปลอยก่อนนะจ๊ะไม่อยากอยู่ดึกนะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนต้องไปตัดอ้อยดานะจ๊ะ ไปจ้า พี่โยน้องแนนน้องแก้มถือโอกาสจะมาลอยก่อนนะจ๊ะเพราะว่า พรุ่งนี้น้องแนนจะต้องไปตัดอ้อยก็เลยอยากกลับไปนอนไปอะไรพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ พี่โยก็อาจจะไปด้วยนะจ๊ะคอยดู จะไปตัดได้ไหมจะมีแรงไปตัดจะเข้าไปด้วยจ้ะดิ หรือว่าอาจจะไปถ่าย ดูน้องแนนตัดอ้อยไปทำคลิปอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ หรือว่าไปช่วยน้องแนนตัดได้อะไรอย่างงี้จ้ะ ข้างหลังก็ยังเล่นกันสนุกสนานนะจ๊ะนี่ อันนี้จะเป็นทางไป ลอยกระทงนะจ๊ะ คนมาลอยก่อนก็มีด้วยจ้ะนี่ ก็น่าจะไม่อยากรอดึกนะจ๊ะ ไป <laughs>
อ้าวอ้าวมาแล้วแล้ว
จะทำไฟทำอะไรไปทาง ไปลอยอยู่แล้วนะจ๊ะ
สวยจังเลย ทำไมเราสวยจุง
โอ้นะ น้องแก้มเรียก เอฟ ซี มาลอยกระทงด้วยกันเด้อจ้ะนี่ พระจันทร์ก็เต็มดวงสวยดีเลยจ้ะ
เอฟ ซี มาลอยกระทงกับน้องแก้มเด้อจ้า
เออ <laughs> ไปหนูโอ้พระจันทร์สวยดีจ้ะ
แม่มีคนเรียกอะไรอ่ะ
อ่า จุดเทียนอธิษฐานก่อนเลยน้องแก้ม
ไออุ่น
เดี๋ยวให้น้องแก้มกับน้องแนนจุดธูปจุดเทียนกันนะจ๊ะ
ไอ
น้องแก้มอย่าลืมอธิษฐานด้วยเด้อ
อุ๊ย หางไออุ่นสวยจัง
ก็มีคนมาลอยก่อนเลยจ้ะบางคนก็ไม่อยากอยู่ดึกนะจ๊ะนี่ก็จะลอยกันไปก่อนแล้ว แต่ว่ากาวัดก็ยังรอทำพิธีอะไรอยู่อีกนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพอดีนะจ๊ะนี่ไปน้องแก้มไปเถอะ
กลับบ้านเลยเนี่ย
นี่ก็ให้น้องแก้มกับน้องแนน อธิษฐานไปด้วยจ้ะ
ปั๊บปั๊บ อ่ะอธิษฐานกันอยู่ไหม เนี่ยวางไปเที่ยง
อ่าลอยเลย ไปแล้ว
แม่อะไรนะ
แต่ว่าก็มีคนมาลอยหลายอยู่ด้วยจ้ะนู่นขาวๆนู่นเป็นกระทงเลยจ้ะ
อันนั้นฝั่งพวกนู้นที่พวกหนูมาลอยกัน
อืมลอยหนูมาลอยตอนกลางวันแล้วใช่ไหม ไปจ้ะ นี่ก็ลอยเสร็จสับเรียบร้อย เตรียมตัวกลับแล้วจ้ะ เอ่อน้องแก้มอธิษฐานว่าไงถึงน้อนี่
ขอให้หนูเรียนเก่งๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออขอให้เรียนเก่งๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง อวยพรให้ป้าถึงนี่ อวยพรให้ป้าว่าไงถึงไหมนี่
เงี้ยวเงี้ยว
<laughs> เออ นี่นะจ๊ะก็เป็นประเพณีของไทยนะจ๊ะนี่ นี่ก็ให้น้องแนนกับน้องแก้มลอยไปก่อนนะจ๊ะ
เห็นแสงอา
เดี๋ยวพี่โยก็จะไป ลอยเหมือนกันนะจ๊ะนี่
ปักความร้อนอยู่ตรง
แต่ว่าน้องแนนนี่ต้อง รีบกลับไป นอนนะจ๊ะพักผ่อนเอาแรงพรุ่งนี้ต้องตัดอ้อยดา ก็ วัดบ้านพี่โยก็ไปได้จัดงานอะไรมากมายนะจ๊ะก็ นี่นะจ๊ะแค่นี้ มีวงดนตรีเล่นกัน ของชาวบ้านเล่นกันเองแค่นั้นนะจ๊ะ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าทำไมพี่โย ไม่ได้ลอยนะจ๊ะพอดีพี่โยก็มีโปรแกรม <laughs> จะไปลอยกับเพื่อนๆนะจ๊ะ วันนี้เมลี่ไม่ได้มาลอยนะจ๊ะพอดีเมลี่ไป งานรับปริญญาของหลานก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ๊ะกอำเภอจักราชนะจ๊ะก็เลย ยังไม่กลับมาเลยจ้ะยังเลยไม่ได้มาลอยก็เลยให้น้องเนนน้องแกมาลอยแล้วก็พี่โยก็เลยพามา ดูบรรยากาศนะจ๊ะแต่ว่าพี่โยนี่ก็ นัดเพื่อนนัดพี่นกยูง นัดอะไรไปลอยกันที่แบบเขามีงานนั่นแหละจ้ะเนาะ โยก็เลยยังไม่ได้ลอยกันนี่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะไปลอยกับหมู่เพื่อน อีกทีหนึ่ง ก็ให้น้องกับหลานลอยกันนี่ไปก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี สงสัยว่าทำไมพี่โยไม่ ได้ลอยได้อะไรด้วยนะจ๊ะนี่ โอ้ เพลงก็สนุกสนานเดี๋ยวพี่โยจะพาไปแป๊บดูจัก นิดนึงนะจ๊ะ โอ้เสียงเพลงนะจ๊ะนี่
อย่าไปคิดอะไรเลย อะไร อะไรก็ดีนะ บ่มีไฟฟ้า ไฟนั่นเลย รอไปหยุดตะเกียง พวกเราชาวนาเท่าไร ใจดวงตาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฟังอะไรเลย เราก็จุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงหรอกตามเคยแต่โอ้โหเอ้ยน้ำมันดันมาแพงน้ำมันที่ขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ ตอนดับไฟ ไงก็ต้อง คิดถูกหน่อยอย่าเผลอเติมก็คือจิตถูกน้อยก็คิด
สำหรับ
อย่าไปคิดอะไรเลย
ขอบคุณนะครับท่านที่เหมาลำวงนะครับ
รอบเหมาก็มาเรื่อยๆนะครับรอบต้องดีขอเชิญนะครับเจ้าของพี่น้องที่อยู่
ไปจ้านี่พี่โยก็จะกลับเลยจ้ะ นี่พี่โยจะไป ลอยที่อื่นได้ <laughs> ไปบอดีก็ไปมา ก็เลยให้น้องเนนน้องแก่มาลอยก่อน นี่จ้ะบรรยากาศของบ้านพี่โยก็ประมาณนี้นะจ๊ะไม่ได้มีงานใหญ่โตอะไรนะจ๊ะ ลอยเส้นกับพากันกลับจ้ะ
คนกำลังมา
แต่ว่ารถก็กำลังเยอะแล้วจ้ะนี่ คนกำลังเริ่มมากัน แล้วอากาศก็ร้อนอ้าวนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยให้ดูรถ รถก็กำลังเริ่มทยอยมาวัดเต็มเลยนะจ๊ะ
เออ
ระวังทางนู้นด้ารถดู
แม่จะรีบไปไหนเนี่ย ตาเป็นมองหน้า
นี่จ้ะบรรยากาศยามค่ำคืนในหมู่บ้านของพี่โยนะจ๊ะทางมาวัดอันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ อ่า
ตอนนั้น
จ้ะพี่โยกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวน้องแนนน้องแก้มก็ เตรียมตัวกลับไปนอนพี่โยก็
นั่งยิ้มแฉ่มเลยกะ
อยู่บ้านนี่แหละจ้ะนี่ โอ้
แม่กำลังยิ้มแฉ่มเลย แม่จ๋ามันนี่ผลกี่บอก
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ